<c oughs> สบายดีพี่นอ้องเมื่อนี้กระสีมาดีวิวมะม่วงสามละลูแล้วสิมาสซีเมืองว่ามันสีดแสบคือมะม่วงแก้วบอว่าเป็นคนที่ว่ากินมะม่วงแก้วแล้วหูซื้อว่ามันสแสบมันกรอบดีพี่น้องแต่มะม่วงสามละลูนี่หูซื้อว่ามันสีเขิยวๆแนวจักกน่อยดุ๊ยเลยพี่น้องเอาหน่อยนี้หน่อยนี้เลือกเอาเลยอือฮึ โอ้ัวโอ้ยงวมันจะมาสนลูกเฮ้ยกินเข้ามาในนี่ลูกมันยุงเออมาฝนมาชิถึก่เป็นใจมอง ใกล้ใกล้ซุมมาใส่จะเอาหน่อยงามๆสะอาดสะอาดก็บอกไปเด็ดเอาหน่อยเกิมได้เกิมอมาจะดีเสเวนอนี่ยงก์ตาบอดวะอ๋อตาของมันบูคือ ไป,ไปปั้นลูกเนี่ยมาวามอสไปใส่คู่ไว้เอาไปลูกใหม่อุ้มบอลลอนนักพลดโอ้ยใหญ่แหงไปใส่คู่ไว้ลูกไปใส่คู่ไว้เอามียนมาเอามามอสไปใส่คู่ไว้ไป จะจักกรองจะไปวัวตรงงเล็ดยมุ้งตีเงี้ยในลายเลี้ยงจะมวนอันนี้คู่อยู่หันเดมานี่คู่เอาไปซื้อคู่ฮู้บอกคู่นะพอกันอ่ะอ่ะอ่ะจับเอาเออไปซื้อมินมาใสายอ่ะนะยาเสพติดลูกมินเอาไปซื้อ,อคู่ไว้ ใช้คูขข่ใช้คู่บางค่อยๆบางค่อยๆโดยโเก่งแท้ไดนะ้ละอาอามาเอาอีบเอาอีกแม่ป้ามาเอาเป็นพวงเป็นพวงไปเด้อจับจับเอามิดมาเอาไว้ ไปซื้อคู่ไว้เออนั่นแหละ๋อ 快变！没啊没啊，滚桶，这里。 มันจะบัเตาวนะบอน,น,บอนกินก็บ่ม,มีฝนตกปานนี้ก็มานั่งกินเด้